We gonna test the electric แล้วติดยังไงฮะ
ตัวนี้ อันนี้ได้สับเบรกเกอร์ลงไหม
ฮะ
เรายังไม่ได้สับ
รู้สึกยัง
ยังใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่ test ใหม่นะ โอเคนะติดนะครับก็เรียบร้อยดูนะ เปิด
ไอ้นี่มัน auto
auto แล้วก็
มันจะทำงานไป
เออ แล้วก็กดที่ไหนอีก
auto เวลาเราเสียบจะค่อยใหม่นี้ก็ได้ให้เข้านี่
อ่าอ่า
นี่มันทำงานอยู่จังหวะที่มันทำงานอยู่
อ่า
เปิดมันจะติด
โอเคครับครับไอ้นะโอเค
แต่ถ้าไอ้นี่ manual บิดมานี่
เออถ้า auto ก็เปิดก็ติดอ๋อโอเคเป็น
ใช่ ไอ auto ถ้าเกิดช่วงที่มันไม่ทำงานมันก็ไม่ติดแต่ถ้า manual นะมันจะติดตลอดแต่เราต้อง control ด้วยมือ
โอเค โอเคครับครับโอเคโอเคครับโอเคครับดูนะ เปิด
ไอ้นี่มัน auto
auto แล้วก็
มันจะทำงานไป
เออ แล้วก็กดที่ไหนอีก
auto เวลาเราเสียบจะค่อยใหม่นี้ก็ได้ให้เข้านี่
อ่าอ่า
นี่มันทำงานอยู่จังหวะที่มันทำงานอยู่
อ่า
เปิดมันจะติด
โอเคครับครับไอ้นะโอเค
แต่ถ้าไอ้นี่ manual บิดมานี่
เออถ้า auto ก็เปิดก็ติดอ๋อโอเคเป็น
ใช่ ไอ auto ถ้าเกิดช่วงที่มันไม่ทำงานมันก็ไม่ติดแต่ถ้า manual นะมันจะติดตลอดแต่เราต้อง control ด้วยมือ
โอเค โอเคครับครับโอเคโอเคครับโอเคครับไอ้เรื่องเกลือนี่เดี๋ยวคุยถ้าเขารับผิดชอบถ้าเขาไม่เป็นไรผมไม่มีปัญหาผมสั่งซื้อได้
โอเคนะครับ
นะแล้วก็แล้วอย่างอื่นมีอะไรจะฝากบอกไว้ไหม ก็ระบบก็โอเคนะ นะ สะดือแล้วดูดดูดสามตัว
สวัสดี ไม่นะอันนั้นจ่ายกลับพี่อันนั้นอันนี้อันนั้น return อันนั้น
อ่าใช่ไหมฮะ
vacuum อยู่นั่น
อ่าใช่ไหม
แบ็คคัม
vacuum
อ่า
แล้วนี่ท่อจ่ายกับสะดือทั้ง
อ่า
เรียบร้อยพี่
ก็เรียบร้อย
ก็คนดูแลสระรู้
เออคนดูแลสารู้ก็ เราลองดูห้องเครื่องหน่อยฮะเราจะได้ถามขอโทษทีนะ เดินลง แล้วไอ้นี่ก็คือใส่ไอ้นี่ใส่ลูกร้อยละนะ
ใส่ลูกลอยใส่มอเตอร์มัดใช่ไหมโอเคพี่ก็
เออ
พี่ทำฝาปิดใช่ไหม
เออเออ แล้วก็ ขอโทษนะครับ ก็
พี่เป็นช่างภูมาใช่ไหม
ครับ โอเคไหม
โอเคพี่
โอเคเลยนะของใหม่เอี่ยมอ๋อไม่มีภาษาจีนเลย
โอเคของดี ของดี
อ๋อไม่มีภาษาจีนเลย
ของดีครับไม่ต้องกลัว
โอเคของดีไม่
แผ่นไอ้นี่เขาเอาสตาร์ไลท์ของพี่อันนี้รุ่นอเมริกาแพนแทอเมริกาเครื่องกรองเอสปานา
อเมริกา เออ รุ่นไอ้ทำไม่มีรุ่นจีนเลยจีนเกาหลีก็มีไอ้พวกซัมซุงซัมซุงนี่ไม่ไหว <laughs> นะโอเคไหม
โอเคพี่
นะโอเคนะแล้วเกลืออะไรใส่นะ
เกลงไม่ใช่ครับ
ตกลง เกลือโอเคแล้วท่อโอเคนะ ท่อโอเค
นะคนดูแลสระถ้าเกิดเขามองทีเดียวก็รู้แล้ว
เออเออนะ
รับหลายลูกอยู่พี่ไม่ต้องกลัวครับ
โอเคยังไงขอบคุณมากครับเย็นนี้น่าจะมาแต่เขา
เดี๋ยวเขาต้องมารันเครื่องบ้างไงพวกนี้
เดี๋ยว เออแล้วพรุ่งนี้ผมมารันเครื่องพี่
เออ เออเออเอาเราก็
ใครจะลองเครื่องพี่พี่ยังมาเดินเครื่องใช่ไหม
เดี๋ยว
มาด้วยเดี๋ยวมาด้วยกันก็ได้
อ๋อ
นะแล้ว
เดี๋ยวพอตอนรันเดี๋ยวพี่เขาจัดการเอง
เออแล้วไอ้ตัวนั้นบอกควรจะเติมสักกี่โมงเพราะเขาฉาบปูนไว้
อ๋อเดี๋ยวพอเย็นบ่ายๆมันก็แห้งแล้ว
บ่ายๆก็แห้งนะ
นี่มันก็เริ่มเซ็ตตัว
ครับครับ
แต่คืออยากให้มันชัวร์ก็
ก็เติมน้ำนี่เติมจนเต็มเลยใช่ไหม
กี่คิวพี่
ไม่รู้เหมือนกันพี่
เดี๋ยวผมวัดเองก็ได้ไม่เป็นไร
วัดอะไรฮะ
น้ำกี่คิวพี่ต้องรู้ว่าน้ำมันลงเต็มกี่ลูกนะ
ก็สั่งมา 10 คันรถนะ รถละพันนะโคตรดุเดือดเลย
อะไรนะคันละพันเหรอ
รถละ อืม เห็นเขาบอก
ใครจ่ายอะ
ผมจะ
ไอ้ นะกี่คิว
ก็รถใหญ่อะ
รถใหญ่กี่คิวมันมี 6 8 13
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
12 คันใหญ่นะ
แล้วคุณดำไม่น่าจะเป็นประปาน่าจะเป็นรถ ผิว
น้ำอะไรน้ำบาดาลหรือว่าน้ำ
หน้าดี ไม่ใช่บาดาล
อ่าง
แต่ก็ไม่ใช่ประปาเป็น
ประปา1,000 ไม่ใช่หรอกพี่เป็นไปไม่ได้ครับ น้ำบ่อใช่ไหม
เออน้ำบ่อแต่ไม่ใช่บาดาลเนี่ยเขาบอกบาดาลเขากลัวมัน
น้ำบ่อ ออกสีน้ำตาลตอนแรก
เรื่อง
เออมันจะออกสีน้ำตาลมาก
จะจับมันจะจับไอ้นี่
เออ
ครับก็โอเคครับแหมคนเราทำได้ไงได้มันจ่ายมันก็ต้องจ่าย